สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pui-uk-supon channal นะคะ วันนี้เรามากินต้มมาม่าค่ะ มาเด้อค่ะ กินต้มมาม่านำกันเด้อ น้ำส้มจ้า ต้มมาม่าได้ผัก ผักกาดจ้า กินข้าว มาเด้อ ไผบ่ทันกินข้าวมาเด้อจ้า ต้มใส่ผักกับไข่จ้ะ ผักค่ะ บอส
แม่
ค่ะ เดี๋ยวจั่งใด เดี๋ยวเจ๊
ตัดออกเลย
เดี๋ยวจั่งใดเจ๊ เดี๋ยวเจ๊ลาไปกินก่อนเด้อค่ะ เผ็ดแฮง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน <laughs> ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย